ครับ พี่กัจจังมารอแล้ว พี่กัจจังสวัสดีครับ
ดีครับ
มาแล้วพี่กัจจังโอ้โห บ่ายนี้เย็นนี้ แบงค์มายกแผงเลยพี่กัจจัง
ครับผม
แต่ โอ้โห เดลต้าฉุด
ทีนี้ไม่ได้บอกว่าแค่เดลต้านะต้องบอกว่าช่วงบ่ายนี่โอ้โหเกือบจะทุกกลุ่มนะไฟฟ้านี่ลงกันแรง
อืม
นะครับไฟฟ้าแบงก์ไฟแนนซ์นะครับลงกันแรง
ครับ
ค้าปลีกอะไรพวกนี้โอ้โหโดนกัน เยอะนะครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าภาวะตลาดมัน
ครับพี่
ก็เป็นไปอย่างที่เราคุยกันช่วงเช้านะครับว่ามัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ เหมือนเดิมแหละนะก็คงต้องเบาๆมือนะหรือว่าถ้าจะบอกฉันอยากจะเล่นช่วงนี้เนี่ยก็คงจะเป็นภาพของการรอซื้อช่วงอ่อนตัว นะครับก็คือรอบนี้เนี่ยก็คงจะมองตัวนี้แหละนะโซนแถวนี้เลยนะ1248ตรงนี้เลยเนี่ย
ครับ อืมถ้าจะ
มันเป็นโลเดิม 2รอบ ตรงเนี้ยถ้ายืนได้ก็พอจะลุ้น rebound ได้
ครับ
นะแต่ว่าถ้าหลุดนะ low เดิมวันนี้ที่ทำไว้12443อันนี้ก็แน่นอนก็คงจะต้อง cut loss ออกไป
โอ้ ได้ครับพี่ เพราะฉะนั้นทีเฟกล่ะ ทีเฟกต้องเอายังไงเดี๋ยวต่อดี
TFEX ช่วงเช้าเนี่ยเราอยู่หน้า short มาเนาะ
ครับ
ก็ไม่ได้ก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ ยังเป็นภาพของการเด้ง short อยู่เหมือนเดิม นะครับช่วงเช้านี้เนี่ยให้เปิดแถวแถวประมาณสักแถวนี้แหละ832 8 831 832โซนเนี้ย นะแถวเส้น10วันตรงนี้ก็ย่อมาแล้วตรงนี้เราก็มองเป็นภาพของการ
ครับ
run กำไรไปนะ
เขาเรียกอะไรอะ follow short ไป
Let profit ใช่ก็ follow ไปนะครับแล้วก็มารอปิดแถวประมาณโซนนี้นะครับ824นะครับโลเดิมโซนนี้นะครับแล้วก็822นะครับ
อืม คัดตรงไหนนะพี่ขอทีครับ
จะเป็นโซนนี้ อะไรนะฮะ
ต้องระวังการเด้งกลับไหม
โอเคถ้าสมมุติมีการเด้งกลับเนี่ยผมว่า ถ้าขึ้นไปทะลุไฮวันนี้ ตรงเนี้ยนะโซนเนี้ย
ไอวัน นี้
ก็อาจจะมีการลดความเสี่ยงอ๋อมันนิดเดียวเองนี่834โอ้2จุดเองเนาะงั้นผมอีกนิดนึงแล้วกัน836แล้วกัน
833 834
แท่งนี้แล้วกัน
836 ครับ ได้ครับพี่ ทองคำล่ะ
ทองคำเหมือนจะมีภาพการย่อตัวลงนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้เสียทิศทางอะไรนะครับก็โดยรวมก็ยังยืนอยู่ เหนือเส้นค่าเฉลี่ย10วันได้
ครับ
เพราะนั้นก็เหมือนเดิมนะครับก็ยังเป็นย่อลงนะครับยกเว้นหลุด4280นะเส้น10วันตัวนี้
4280
อันนี้ก็คงจะต้อง ลดความเสี่ยง
อืมทยอยแบะ ปิดไป ได้ครับ SILVER ไม่ถามไม่ได้
Silver ก็ new high เนาะ
ใช่ เออ
โอ้ silver ก็ new high นะครับแต่ว่านักลงทุนที่จะเข้าใหม่เนี่ยผมว่าคงจะต้อง พิจารณานิดนึงเนาะเพราะว่าในส่วนของตัว RSI ตอนนี้เนี่ย มันค่อนข้างสูงมากๆนะเนี่ยฮะ76 77แล้ว นะครับแล้วก็ในนี้เนี่ยมันมี
โอ้
divergence ด้วยนะ
ตรงไหนครับพี่
นี่ คือราคา silver มันขึ้นเนาะเห็นไหมฮะ
ครับ
high เนาะดูที่ high เนี่ยพวกเนี้ย high มันขึ้น
ครับ
เนี่ย แต่ high ของตรง RSI เนี่ยมันลงเห็นไหมฮะ
อืมนี่ไงนี่ไง
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใครจะเข้าใหม่เนี่ยคุณต้อง พิจารณาจุดนี้นะไม่ได้บอกว่าเข้าไม่ได้นะก็คือยังเป็นย่อ long อยู่ นะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
position ของการเข้าเนี่ยมันจะต้องลดลง
อืม
ไม่ใช่บอกว่าโอ้โหฉันเห็นโอ้โหมันขึ้นมาเต็มที่แล้วบู๊ล้างผลาญแบบลุยเต็มที่ไม่ได้นะ
<laughs>
อันนี้
ได้ครับพี่
ใจนะว่า indicator มันเตือนเราแล้ว เพราะนั้นยังเป็นอยู่ฝั่ง
อืม
long ครับแต่ว่า สมมุติจะเล่นสัก10สัญญานะสมมุตินะก็เหลือสัก5แล้วกันอะไรเงี้ยครึ่งหนึ่งแล้วกัน
ได้ลองเบาๆลองเบาๆมา ได้ครับพี่บิตคอยล่ะ
พอยังไม่มีภาพการฟื้นตัวอะไรที่ชัดเจนนะฮะ
อืม
เนี่ยนะคือฟื้นตัวแต่ว่าก็ดูแล้วน้ำหนักยังไม่ได้มีนะแล้วก็ยังไม่ได้ผ่านตัวแนว เส้นค่าเฉลี่ย10วันนะครับเพราะนั้นถ้า บิตคอยเนี่ยถ้าจะเป็นฝั่งซื้อเนี่ยยังไม่แนะน
อืม
ำยังไม่แนะนำนะยกเว้นว่าเขาจะ ขึ้นมายืนประมาณสัก 89,000แล้วกันนะ ท้วนๆไป
อืม
89,000ไปตรงนั้นค่อยเป็นจังหวะของการ follow buy ไป
ค่อยยืนกับยืน89,000ได้ค่อยกลับมาอีกทีนะ ได้ครับพี่กัจจังอ่ะกว่าจะเจอพี่กัจจังอาทิตย์ก็เดี๋ยวอีกสัปดาห์หนึ่งฝากอะไรถึงนักลงทุนหน่อยสิครับพี่
ก็พรุ่งนี้ผมว่านักลงทุนก็คงจะ
ช่วงนี้
คือ ไม่รู้จะฝากอะไรจริงๆเอาตรงๆเพราะว่าตลาดมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอะสวิงมากผันผวนมาก
โอ้
นะครับก็
ใช่
เขาเรียกอะไร เก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงเนาะใครที่เคยแบบ วิ่งซิ่งซิ่งอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็คงจะต้องเบาๆลงนิดนึง นะครับก็
อืม
ภาพมันอย่างที่เราเห็นแหละนะครับว่า หุ้นมันสลับกลุ่ม
ครับ
นะครับจริงๆกลุ่มแบงก์วันนี้มันมีปัจจัยลบด้วยซ้ำนะเรื่องของกนง.ลดดอกเบี้ยแต่พอไปไปมากลายเป็นกลุ่มที่ขึ้นแรงสุดไอ้กลุ่มที่ได้ประโยชน์ไฟฟ้าไฟแนนซ์ร่วงกันเลยอะไรอย่างนี้เนาะโอ้
ใช่ <laughs> สลับ สลับขั้วกันงงจริง
มันสลับกันไปหมดเลยเนาะเพราะนั้นช่วงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างยากนะค่อนข้างยากนี่ยอมรับเลยนะครับเพราะนั้นนักลงทุนก็
ครับ
นั่นแหละเนาะ เก็บเนื้อเก็บตัวตั้งรับมือนิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวรอตลาดนิดนึงเนาะว่าให้มันเป็นภาพ
โอ้ย
ฟื้นตัวอะไรให้มันชัดๆหน่อยนะครับเราค่อยกลับมาลุยน่าจะดีกว่าครับ
ได้เลยครับสัปดาห์หน้าพี่กระจังยังอยู่เนาะ ยังไม่ลายังอยู่ยังไม่ลาพักร้อนใช่ไหม
ยังอยู่ ครับ ยังไม่ครับเป็นคลิปสุดท้ายครับ
<laughs> โอเคได้ครับพี่กระจังเจอกันสัปดาห์หน้าคริสต์มาสพอดีเลยนะครับพี่
ใช่ครับผม
ได้เลยครับสัปดาห์นี้ขอบคุณพี่กระจังนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่กระจังด้วยนะครับมาให้ข้อมูล